ใกล้สิเบิดคักแล้วเว้ยบัด <laughs> มันก็โดนเตือนแล้ว พวกยาเหลืองยาหยังนี่ ถ้ามันเบิดแล้วอย่าฟ้าวทิ้ง มันติดอยู่นำขวดข้างใน พอได้ <coughs> เห็นแต่พระเพิ่นถ่ายรูปให้กัน แล้วเว้าดีดีผู้ถ่ายรูปมัน โอ้ เหลื่อมใส เหลื่อมใสแล้ววะ <laughs> โอ้ พูดดีจัง ฟังเราเว้า เหลื่อมใส เหลื่อมใส เหลื่อมใสแล้ววะ พิจารณาไปมาแล้ว โอ้ย มันบ่แม่นว่าผู้มาเห็นสิศรัทธาเหลื่อมใสแล้วเว้า ผู้ให้ถ่ายนั่นเป็นหัวล้านนั่นนะ <laughs> เหลื่อมใส เหลื่อมใสแล้ววะ เข้าใจเว้าแต่น้อวะ <coughs> เหลื่อมใส เหลื่อมใสแล้ววะ หลานลงไปฮอดงอนนะ มันค้ำเบิ่งหัวเฮาเองก็คือจั่งมันมีฮากไปส้นมือไปซูนต่อผมอยู่เลยล่ะ จั่งว่าแต่กี้พระชาวต่างประเทศที่เราสึกไปนะ 4 บาท 50 ซื้อเหล้านะ ซื้อมิซิโอะ หลวงปู่ชาเพิ่นว่ามันเอิ้นยาก มิซิโอะ เอิ้น 4 บาท 50 ซื้อใหม่ เราก็สิปลงผมอยู่เรื่อยคือกันนะ ปลงผมอยู่เรื่อย ของหัวเราล้านเนาะ มันนำเทศน์คือจั่งเทศน์ให้แต่เขาปล่อยวางแท้ ทำใจสบายสบาย เราว่า เราเทศน์ เขียนหนังสือออกมา มีมูลนิธิ คือจั่งว่าปล่อยวาง แต่ว่ายอมรับหัวล้าน ผมหงอกบ่ได้ เที่ยวโกนบ่ให้คนเห็นผมหงอก บ่ให้คนเห็นหัวล้านนั่นนะ ในๆ มันก็ยังปิดบังหลงม่วนนี่อยู่ตั๊ววะ หัวเราสิเกลี้ยงอยู่ตลอด ต้องโกนอยู่เรื่อยเนาะ ข้อวัตรปฏิบัติ พ่อแม่ครูอาจารย์เนาะ เพิ่นพาปลงผมเดือนหนึ่งสองเทื่อ ข้างขึ้นข้างแรม ปลงผม ถือปฏิบัติกัน ในธรรมวินัยเพิ่นก็บอกไว้ว่าบ่ให้ผมยาวเกินสองข้อมือ สองนิ้วมือนะ ให้ปลงผมนะ บาดเฮาอยู่นำหมู่คณะ อยู่นำครูนำอาจารย์ วัตรปฏิบัติเพิ่นวางไว้แบบนั้นก็ถือข้างขึ้นข้างแรม โกนผม วันโกน โกนผมบาด ผู้สอนให้แต่หมู่ทำใจสบาย หายใจเข้าสบาย <laughs> แต่ว่าหั้นปลงผมอยู่แทบทุกวันน่ะนะ หัวนี่เกลี้ยงอยู่ตลอดนะ เอ๊ะ มันคือย้อนแย้งกับคำสอน ทำใจให้สบายแท้น้อ พิจารณาอยู่นะ เราก็ยังติดอยู่นำความงาม ความถูกอกถูกใจอยู่ตั๊วเนี่ย เฮ็ดให้ต้องปลงผมอยู่ตลอด ปิดบังหัวล้านเจ้าของ ปิดบังผมหงอก บ่ให้คนเห็น บ่ให้คนเห็นหัวล้าน เอาไปมาอยู่บ่ได้อีหลีเว้ย สึกไปเป็นอดีต อดีตพระมิสโกะ 4 บาท 50 นะ แต่เราบ่ทันสึก เราก็เบิ่งอากัปกิริยาอาการของเราอยู่ เฮ็ดให้เราได้ฉุกคิดกับปลงผมอยู่ตลอดนี่ล่ะนะ <coughs> พระปลงผมนี่ก็ลดอายุลงมาอีก ลดความแก่ลงมาอีกหลายเติบเด้ ปลงผม หัวเคยล้านก็บ่ล้านแล้ว ปลงใหม่ๆ ผมหงอกก็บ่เห็นนั่นนะ คือจั่งหนุ่มลงกว่าเก่า คุมื้อนี้ชาวบ้านก็นิยมโกนผมเว้ยบาด ซุมหัวล้าน แต่ก่อนเรื่องโกนผมนี่มันเป็นเรื่องที่ต้องห้ามเด้ โดยเฉพาะบ้านเฮาเมืองเฮานี่นะ ต้องห้ามในความรู้สึก บ่แม่นต้อง บ่มีตัวบทกฎหมายมาต้องห้าม ต้องห้ามในความรู้สึกของผู้ที่ถูกโกนผมนั่นล่ะ ลูกหลานหลายๆ พากันตัดผมให้กัน เอาทรงหยังล่ะเพิ่นน่ะ มีกรรไกรบ่ ผู้ใหญ่กว่าหมู่ก็ตัดผมให้ผู้น้อย เอาทรงหยังล่ะท้าว รองทรงเพิ่นน่ะ ตัดไปตัดมา บ่ได้แล้วรองทรง เอาทรงลานบินเนาะท้าวนะ <laughs> เปลี่ยนทรงไปเอาทรงลานบินเนาะท้าว ลานบินก็ลานบินนะ <laughs> ตัดไปทรงลานบินก็สิบ่ได้บาด เอาทรงทหารเนาะท้าว ทรงทหารก็ทรงทหารว่าซั่น หน้าเริ่มเบ้แล้วหมอนั้น <laughs> หมอถูกตัดแล้วหน้าเริ่มเบ้แล้วว่าซั่นนะ เริ่มบ่อยากปากก็เริ่มเบ้แล้ว จากรองทรงมาเป็นทรงลานบิน จากลานบินมาเป็นทรงทหาร ตัดไปตัดมา อยู่ในทรงทหารน่ะ โกนออกหน้าเท้าเนาะ ว่าซั่น <laughs> มันบ่เป็นทรงนี่ล่ะ ตัดไปว่าแต่มันสิง่าย มันบ่เป็นทรง โกนออกหน้าเท้าเนาะ ว่าซั่น โกนก็โกนหมอ <laughs> เว้าทั้งน้ำตาไหลออกเนาะ แต่กี้คน โอ้ ไปหาโกนผม นั่นสิเป็นบ้ามีดแถเด้ โบราณเพิ่นบอก บ่ทันมีดอก ใบมีดโกนสองคม ยินลิกยินเลิก ใบมีดของโกนหัวม่วนบ่นี่ บ่มีดอก มันก็โกนยากแน่เนาะ ใบมีดเป็นด้าม คนก็เลยบ่ค่อยนิยมโกนผมปานใด เว้นจากบางคนเพิ่นก็ถือเคล็ด โอ้ย ชีวิตนี่คือล้มเหลว เดี๋ยวจะแม่นซวย โกนหัวล้างซวยก่อน เพิ่นว่า ห่วย เว้าคือจั่งผู้มาบวชนี่ มาล้างซวย <laughs> กับคุมื้อนี่กลับเปลี่ยนตาลปัตรไป ดาราดังๆ ชาวต่างประเทศโกนผมเกลี้ยงเป็นดิน นักกีฬาระดับโลกโกนผมเกลี้ยงเป็นดิน นักร้อง นักแสดงโกนผมกันบาด ดีอยู่เมืองไทยเฮา เพิ่นให้พระโกนคิ้วนำนะ ถ้าบ่ให้พระโกนคิ้ว จักไปเห็นอยู่นำเซเว่น นำปั๊มน้ำมัน จักสิแม่นมันหัวมันปลอมตัว <laughs> เปลี่ยนชุดออกบ่ สิว่าบางคนมันโกนผมหลายแฮงคุมื้อเนาะ บางคนโกนฮอดคิ้วก็มี ฆราวาสนั่น เฮายังเห็นคิ้วมัน มีเรื่องเล่ามาให้ฟังจักจริงเท็จส่ำใด แต่ก่อนพระสงฆ์ในเมืองไทยก็บ่ทันได้โกนคิ้วหรอก มันสับสนกันติละบาด พระพม่าเขาก็บ่โกนคิ้ว ยามใส่ศึกสงครามมา จักอันใดปลอม จักอันใดของแท้ จักอันใดพระบ้านเฮา จักอันใดพระบ้านเพิ่น ก็เลยเปลี่ยนใหม่มาให้เฮาได้โกนคิ้วออกนะ ถือภาคปฏิบัติกันมา ตามคณะสงฆ์ฝ่ายปกครองเพิ่นวางไว้ คันถ้าลองพระปัจจุบันโกนหัวบ่โกนคิ้วเบิ่งติล่ะ มันก็หลงกับฆราวาสโลดแหล้ว ของฆราวาสก็โกนผมหลายซะเด้ทุกมื้อนี้ เขาบ่โกนคิ้วบาด ฆราวาสเหล่านั้น ก็โกนแต่หัวบาด ก็สิไปหลงกัน ห้วย เห็น ห้วย มันพระเปลี่ยนชุดฆราวาสบ่ สิว่า เห็นนำปั๊มน้ำมัน เห็นนำเซเว่น เห็นนำร้านอาหาร เฮามาโกนผม ผลโกนคิ้ว ผลดีของมันก็เป็นจั่งซี้ ใช่นะ <laughs> พิจารณาเบิ่งนะ สังเกตได้ง่าย จับพิรุธได้ง่าย ยามพระออกหาเที่ยว หลวงเจ้ เห็นบ่ หลวงเจ้ออกหาเที่ยว ยามกลางคืน ยามกลางเว็นก็เป็นพระแหล้ว คอยพรมน้ำมนต์ให้ญาติโยมเด้อ ชยันโตโพธิยามูเล ยามกลางคืนก็เป็นหลวงเจ้บาด ไปเที่ยวใส่หมวกใส่หยังมันก็ผิดสังเกตติล่ะบัด คิ้วบ่มีเนาะ เขาก็โทรแจ้งฝ่ายปกครอง แจ้งตำรวจมาติล่ะ นั่น ดีอย่างหนึ่งอยู่เด้ แต่สิว่าบ่มีดีเลย ทุกอย่างมันมีดีหลายๆ อยู่นำกัน บ่ว่าเรื่องอิหยังทั้งสิ้นนั่นนะ จั่งว่าอย่าสิไปตอดเล็กตอดน้อยกัน อย่าสิไปค้นมาเว้าเรื่อง ปฏิบัติตามกันไป เฮ็ดไปมันถูกต้อง ดีงามแล้วก็เฮ็ดกันไป เป้าหมายในการบวชก็เพื่อหนีออกจากทุกข์กันนะ บ่ได้มาบวชเพื่ออวดเก่ง อวดอ้าง อวดรู้กันนะ ถ้ามาบวชเพื่ออวดเก่ง อวดอ้าง อวดรู้กัน มันก็บ่ต่างจากชาวโลกเขาหรอก ชาวโลกทั้งหลายอวดเก่ง อวดอ้าง อวดรู้กัน เขาจั่งแข่งขันความเก่งแม่นบ่ อย่างนักกีฬาก็แข่งขันความเก่ง ความแข็งแกร่งเด้ จากระดับประเทศ ระดับอาเซียน ระดับเอเชีย ระดับยุโรประดับโลกนะ กีฬาประเภทต่างๆ ถ้าได้ชนะระดับโลกมาแล้ว โอ้ย ร่ำรวยขึ้น ข้ามคืนเป็นคนรวยเลยนะ ถ้าได้ชนะระดับโลกมา เงินไหลเข้าว่าแม่นน้ำไหลลงทะเลพุ้นแหล้ว นักร้องนักรำคือกัน ถ้าได้เป็นระดับโลกแล้ว โอ้ย ไอ้หมอนักร้องยังอยู่บ่คู่มื้อนี่ บักใส่กางเกงในไปทางนอก <laughs> เห็นยิกแยกยิกแยกยิกแยก <laughs> จักยังหรือบ่ยังหมอนั่นก็ได้ แต่ระดับบ้านเฮาก็จั่งซี้ล่ะ เพลงตามท้องถิ่นคู่มื้อนี่ก็ ห่วย บ่แม่นครองประเทศไปแล้วบ่ ศิลปะการแสดง นักร้องนักรำเมืองอีสานเฮานะ หม่องใดสิเพลงสมัยใหม่บ่มีคำอีสานนำหน้าแล้วบ่ดังดอก ต้องมีคำอีสานนำ นักร้อง นักแสดง ลูกหลานคนอีสาน ติดท็อป 10 ปัจจุบันนี่แหละ ซุปเปอร์สตาร์ ซุปเปอร์สตาร์พุ้นน่ะ คุมื้อนี้นะ เบิ่งเอาติล่ะ สิมาดูถูกคนอีสานจั่งใด <laughs> ได้อยู่ตึกสูงโออาก็ย้อนคนอีสานเฮานี่ล่ะ สมัยไปประเทศบรูไนแต่กี้ โอ้ย ไปเลาะเบิ่ง พอดีเขาหยุดงานเบิดทั้งประเทศเขา วันสุลต่านมาพบกับประชาชนของเขา ไป มาไปหาเลาะเบิ่งแถวใกล้ๆ นี่ว่า พอดีเขามีไซต์ก่อสร้างตึกอยู่หั่น เข้าไปใกล้ๆ โอ้ย มีแต่เสียงคนบ้านเฮาเฮ็ดงานอยู่หั่น เข้าไปคุยนำ โอ้ย เขาดีใจว่าซั่น โอ้ย ก็แม่นดีใจส่ำคนอีสานไปพ้อกันอยู่กรุงเทพฯ นั่นล่ะ เว้าภาษาเดียวกันก็ โอ้ย ใจแม่นมันอบอุ่น ขนาดอยู่คนละจังหวัดเด้ เพียงแต่ว่าอยู่อีสานเท่านั้น ม่วนท่ากันดอกนะ ไปพ้อกันอยู่เมืองนอก เป็นคนไทยบัด โอ้ย เก่งแท้ล่ะคนไทยก็ได้ ประเทศบรูไนช่วงแต่กี้ คุมื้อจักสิเป็นหยัง เขาบ่มีเครื่องดื่มมีแอลกอฮอล์ขายเด้ เห็นผู้การเพิ่นคุยให้ฟัง พากันต้มเหล้าขายเสยเลยพวกใช้งาน ขวดนี่แหล้ว ขวดน้ำดื่มเฮา ขวดกลมๆ นี่แหละ ขวดละ 100 <laughs> เงินต้มเหล้าขาว ต้มเหล้าเถื่อนขายกัน มันเอาอิหยังหมักเฮ็ดเหล้า โอ้ เก่งแท้ว่า เอามาต้อนรับกัน เล่นไพ่กัน โพยไพ่ติดหนี้กันว่าซั่น ผู้ลางคนวิกออก ชนวิกพอได้ใช้ ยืมหมู่ใช้ไป ห่วย ไปอยู่ต่างแดนหาเงินส่งทางบ้าน จักกู้หนี้ยืมสินเขาปานใด ค่านายหน้า ค่าเครื่องบินซ้ำที่ได้ไปทำงาน ไปญี่ปุ่นก็เป็นคนเที่ยวเกเรเล่นไฮโลเล่นไพ่ กินเหล้าเมายากัน หาเงินสิส่งมาบ้านก็บ่มี คนลางคนเพิ่นได้เอา ได้เอา หาเงินส่งมาบ้าน พิจารณาเบิ่งนะ คักแล้ว บ่ว่าอยู่ประเทศใดคนไทยมีไปเบิดนะ ไปร่ำไปรวยอยู่เมืองนอกเมืองนา แต่ว่าคุยกับหมู่พระเพิ่น พระธรรมทูต พระเมืองไทยไปเผยแผ่พุทธศาสนาต่างประเทศ หลวงพ่อก็เลยว่า เผยแผ่พุทธศาสนาปานใดมันก็บ่สู้ส่ำเมียฝรั่งเผยแผ่พุทธศาสนาดอก คนไทยไปได้ผัวชาวต่างชาติเนี่ย พวกนี้เผยแผ่พุทธศาสนา เผยแผ่วัฒนธรรมอาหารการกินให้กับชาวต่างประเทศได้ โอ้ย คันถ้าไปได้เมีย เป็นเมียชาวต่างชาติ พาผัวเข้าวัด บอกกราบก็กราบ บอกถวายของก็ถวายของ อิทธิพลมันยิ่งใหญ่คือหยัง <laughs> มีแต่พวกอยู่คนไทยนี่แหละ พวกสาวไทยนี่ ผัวไทยนี่แหละ เอาผัวเข้าวัดบ่ได้นะ <laughs> เข้าได้แต่เจ้าของ <laughs> แต่พวกผู้หญิงคนไทยไปได้ผัวชาวต่างชาติเนี่ย เขาพาผัวเข้าวัดโลด เขาเว้าให้ถวายของ บอกพนมมือ เว้าให้นั่นนี่ เขาเฮ็ดนำเบิด เขายอม อย่าง โอ้ เขาเป็นบ่มีเพจหนึ่ง ลาวไปได้แฟนคนเกาหลี ลาวนำอาหารการกินของเมืองไทยแล้วไปผสมผสานกับชาวเกาหลี โอ้ย ปู่ย่าลาวฮักคือหยัง นำประเพณีสงกรานต์ไปเล่นอยู่พุ้นนะ อาหารตำส้ม อาหารซุปหน่อไม้ ยามนั้นลาวไปหาเก็บเห็ดมาแกง เปิดร้านอาหารไทยขายอยู่เมืองเกาหลีพุ้น คนนิยมชมชอบนะ นั่น เหมือนกับเผยแผ่วัฒนธรรมการเป็นอยู่อาหารการกินของเมืองไทยเฮาไป พิจารณาเบิ่งดีล่ะ ซีรีส์บางประเทศนี่ เขาเฮ็ดเหมือนกับคนมักนิยมติดตามแม่นบ่ เขาเรื่องอาหารการกิน เรื่องแต่งชุดประจำชาติของเขาเด้ ซีรีส์เกาหลีจั่งซี้ ขนาดที่มันเดินเรื่องช้าๆ อืดๆ อาดๆ คนก็นิยมเบิ่งแม่นบ่ นั่น เมื่อหันมาหาละครหนังเมืองไทย บ่เฮ็ดอีหยัง ไล่แย่งกันแต่ผัวแต่เมีย ตบกันอยู่หนึ่งเมือง <laughs> เบิดจากแย่งผัวแย่งเมียกันแล้ว มาแย่งกันมูลมังมรดกละบาดนี้ เท่านั้น มันบ่งบอกถึงพฤติกรรมของคนนะ ในท้องถิ่นในที่นั้นๆ นะ ของผู้เขียนจั่งซี้ว่าเขียนใส่ก็เขียนบทตามสัญญาจำตามที่เจ้าของเห็นมาก็เขียนบทออกไป เฮาก็ไปเบิ่งเขาว่า โอ้ย ละครน้ำเน่า เพิ่นว่า ชีวิตคนแม่นยังน้ำเน่ากว่านั้นนะ ละคร หนัง ภาพยนตร์ก็เฮ็ดออกมาจากชีวิตจริงของคนนั่นแหละนะ เป็นจั่งซั้นแหละ บ่ลื่นกันดอกนะ เฮ็ดบ่ได้ดีส่ำซับ เฮานี่ที่พระพุทธเจ้าเพิ่นยังว่าไปแยบยลกว่านั้น โลกนี่ส่ำโรงละครนะ เฮานี่ส่ำดาราแสดงเป็นละครแสดงตามบท กรรม บางทีความโกรธเป็นตัวกำกับให้เฮาแสดงนี่บ่ อารมณ์โกรธ โอ้ย มันบ่หาตัวแสดงไสมาแสดงคือ บางทีความละโมบโลภเป็นตัวกำกับให้เฮาแสดง คนทั้งหลายแสดง เห็นบ่ เบิ่งติล่ะ เขาแสดงความโกรธกันอยู่ทั่วประเทศ ความโลภกันอยู่ทั่วประเทศ ออกมาให้คนนี่ พระพุทธเจ้าเพิ่นเว้าไปแยบยลกว่าพวกปุถุชนคนธรรมดามากมายแต่เด้ เพิ่นยังเป็นจอมไตรโลกนาถ บ่ธรรมดาเด้ ผู้แสดงด้วยความหลงบาดหลงกันอยู่คู่มื้อนี่บ่หลง หลงตัวหลงตน กอบโกยความละโมบโลภแสดงไปหาไผ บ่ต้องใช้ตัวแทนมาแสดง บ่ต้องใช้อันนี้นะ บ่ต้องมีตัวแสดงแทนนั่นนะ แสดงจริง เล่นจริง ไห้จริง หลงจริง เอาจริง โกรธจริง โมโหจริง ตีฟันรันแทง ตายจริงบัด โลกนี่คือละคร เฮาคือนักแสดง นี่เฮากำลังแสดงอยู่คู่มื้อ เห็นบ่ บทบาทชีวิตเฮา พื้นๆ นี่แหละแสดงหาอยู่หากิน โกรธบ้าง ทะเลาะกันบ้าง เกลียดกันบ้าง นอนหลับบ้าง ตื่นบ้าง นี่ โอ้ย มาเบิ่งเด้อ ไผสิกำกับได้ปานนี้นะ ความอยากได้ ความอยากดี ความอยากอยู่สุขสำบายกำกับให้คนแสดงไป สรรพสัตว์แล้วก็ล้มตายไป ตายก็ตายอีหลี บ่ได้ตายอีหลีเด้ เนี่ย ความโกรธกำกับให้แสดงกันบ่ ฆ่ากันก็ฆ่าอีหลี ตีฟันรันแทงก็เอาอีหลีนะ บ่ได้เฮ็ดเล่นนะ นั่นแหละ เบิ่งคักๆ ติล่ะ เพิ่นยังว่า โอ้ ดาราสิไหนสิได้มาแสดงเก่งส่ำเฮา เฮานี่แสดงอยู่คู่มื้อคู่เว็น <laughs> น้อยก็ว่าตายไป ไปเห็นเขาเขียนกำกับบทน้อยๆ มาแสดง ไปนั่งเบิ่ง 50 นาที ชั่วโมง 2 ชั่วโมง โอ้ย ละครน้ำเน่า มันเน่ายังออกมาจากชีวิตจริงมึง มันมีอยู่ทั่วไป เห็นบ่ แล่นแย่งกันอยู่หั่น เมียหลวงนำกระทืบเมียน้อย ผัวเก่ายิงผัวใหม่ตาย ผัวใหม่ยิงผัวเก่าตาย เอาเฉพาะปานนั้น บ่น้ำเน่าบ่ม่วนบ่นี่ พิจารณาเบิ่งติล่ะ มันหลงไปจั่งใด นั่นแหละ พิจารณาเบิ่งเอา ต่อไปสละ